ง solid ก็คือสารที่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมากวันนี้นักเรียนม สี่ ห้า หก มาเนี่ยแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคก็จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมแล้วก็แรงยึดเหนี่ยวในระดับโมเลกุลใช่ไหมคะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมก็จะมีพันธะโคเวเลนต์พันธะโลหะแล้วก็พันธะไอออนิกซึ่งแต่ละพันธะก็จะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะคราวนี้พอมันได้เป็นโมเลกุลมาแล้วอะตอมเรียงตัวเป็นโมเลกุลแต่ละโมเลกุลก็มาอยู่ชิดติดกันอย่างน้ำเนี่ย เอช ทู โอ ใช่ไหมคะทำไมมันจึงไปยึดเหนี่ยวกับอีกโมเลกุลหนึ่งได้นะคะเออแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อความร้อนความดันบรรยากาศทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแรงยึดเหนี่ยวนั้นมันก็ค่อยๆเอ่ออาจจะแข็งแรงขึ้นถ้าเอาไปลดอุณหภูมิใช่ไหมคะให้มันเย็นเพิ่มความดันให้มันอยู่ชิดติดกันแต่พอเราทำให้มันร้อนเอาไปต้มเอาไปอะไรอย่างเงี้ยเออแรงยึดเหนี่ยวตรงนี้มันก็จะค่อยๆเป็นไงคลายออกถ้าคลายออกมามากมันก็จะเป็นไงคะ กลายเป็นไอแบบนั้นนะคะคราวนี้ตอนเป็นของแข็งเนี่ยสสารจะมีรูปร่างปริมาตรคงที่แน่นอนของมันเองอย่างเช่น อันนี้เนี่ยเป็นภาชนะรูปทรงกระบอกนะคะเป็นภาชนะรูปทรงกระบอกนะคะเออ เห็นไหมคะครูเอาลูกอมเนี่ยใส่เข้าไปนะคะเอาลูกอมใส่เข้าไป ลูกอมมันก็ไม่ไหลเนาะไม่ไหลไปตาม ไปตามรูปทรงของภาชนะมันก็ยังคงรูปอยู่ในอะไรของมัน คงรูปอยู่ในตัวของมันในภาชนะของมันนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นของเหลวเช่นเราเอาน้ำใส่ขวดแบบนี้นะคะน้ำมันก็จะไหล ไปตามแรงโน้มถ่วงแล้วก็แทรกซ้อนไปยังทุกจุดของภาชนะเห็นไหมก้นขวดมีตุ่มมีปมมีรอยโค้งรอยเว้ามันก็จะแทรกไปหมดนะคะอันนี้ก็คืออีกรูปทรงหนึ่งถ้าเกิดว่าเอาของเหลวมาใส่ไว้ในภาชนะรูปกรวยแบบนี้เห็นไหมเวลาเราคว่ำลงแบบนี้เห็นไหมมันก็จะไหลไปตามภาชนะที่มันบรรจุเราจึงเรียกของแข็งเนี่ยว่ามันเป็นของที่ไม่ไหลหรือ non fluid แต่ของเหลวเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นของไหลคราวนี้ในนี้ในขวดรูปกรวยอันเนี้ยมันบรรจุแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นักเรียนก็รู้โดยธรรมชาติอยู่แล้วว่ามันระเหยง่ายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงด้านบนตรงเนี้ยมันก็จะเต็มไปด้วยแก๊สของแอลกอฮอล์อนุภาคของแก๊สใช่ไหมคะแอลกอฮอล์พอเปิดฝาปุ๊บเนี่ยนักเรียนอาจจะนั่งอยู่ไกลจากขวดเนี่ยสองเมตรแต่นักเรียนเป็นไงคะได้กลิ่นและได้กลิ่นแอลกอฮอล์เหมือนขับรถยนต์กันมาเนี่ยเมามาเต็มคันรถเลยพอเปิดกระจกเจอตำรวจเท่านั้นแหละเป็นไงคะกลิ่นเป็นไงคะอึบเลยแบบนั้นเพราะว่าไอระเหยของมันเนี่ย มีสถานะเป็นแก๊สมันฟุ้งกระจายเต็มภาชนะที่มันบรรจุนั่นเองคราวนี้ อ่ะเรามาดู ต่อตรงนี้นะเดี๋ยวเลิกเลิกปักหมุดก่อน อ่ะนะคะ พอเรามาดูตรงนี้ต่อปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าของแข็งในโลกเนี่ยมันก็มีมากมายหลายชนิดนะธาตุบริสุทธิ์บนตารางธาตุส่วนใหญ่ก็มีสถานะเป็นของแข็ง นะคะธาตุบริสุทธิ์บนตารางธาตุส่วนใหญ่ก็มีสถานะเป็นของแข็งลองไปดูตารางธาตุซิเออจริงๆในหนังสือของนักเรียนเนี่ยก็มีตารางธาตุอยู่นะเออมีตารางธาตุอยู่อันนี้ลองมาดูตารางธาตุของครูบ้างนะคะ ดูตารางธาตุของครูบ้างนักเรียนอาจจะเรียนม สี่ ม ห้า ม หก มาบ้างแล้วแล้วก็รู้ว่าเออธาตุอันเนี้ยมันก็จะเรียงลำดับตามเลขอะตอมใช่ไหมคะอย่างไฮโดรเจนนะมีเลขอะตอมเท่ากับหนึ่งก็ไปเรื่อยๆฮีเลียมมีเลขอะตอมเท่ากับสองลิเธียมสามเบริเลียมสี่ไปเรื่อยๆเลขอะตอมเนี่ยมันแสดงจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสของอะตอมซึ่งโปรตอนเนี่ยมันจะเพิ่มหรือลดไม่ได้นะคะด้วยวิธีการที่ธรรมดาแต่ถ้าวิปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยมันสามารถทำได้คราวนี้ที่เกริ่นไว้บอกว่าธาตุส่วนใหญ่บนตารางธาตุเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นของแข็งใช่ไหมคะคราวนี้เรามาดู ที่ไม่ใช่ของแข็งกันบ้างมีอะไรที่ไม่ใช่ของแข็งนะคะที่ไม่ใช่ของแข็งเอาแก๊สก่อนก็คือไฮโดรเจนฮีเลียมนะคะหมู่แปดทั้งหมดเราเรียกว่าแก๊สเฉื่อยใช่ไหมฮีเลียมนีออนอาร์กอนคริปตอนซีนอนเรดอนแล้วอันนี้ก็อุนอุนออกเทียมเนาะซึ่งเป็นธาตุที่คาดว่าจะค้นพบนะคะคราวนี้สีแดงเนี่ยก็คืออ่าที่วงสีแดงไว้นี่ก็คือแก๊สเนาะแล้วอันที่เป็น ของเหลวล่ะมีแค่สองตัวเท่านั้นมีแค่สองตัวเท่านั้นก็คือตัวนี้พอมองเห็นไหมเอาสีเขียวเนี่ยโบรมีนโบรมีนเนี่ยเป็น ของเหลวนะโบรมีนจะเป็นสารที่พบในพวกยาแก้ไออะไรพวกนี้ค่ะและอีกตัวหนึ่งก็คือเมอร์คิวรีปรอทปรอทเป็นโลหะเพียงชนิดเดียวที่เป็นเป็นอะไรคะเป็นของเหลวนะคะของเหลวภาษาอังกฤษก็คือ liquid นะคะ liquid นอกนั้นที่ไม่ได้มีวงกลมน่ะคือของแข็งหมดเลยบนตารางธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุหมู่หนึ่งนะคะลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมรูบิเดียมซีเซียมฟรานเชียมนะคะ โลหะหมู่สอง alkaline earth เบริเลียมแมกนีเซียมแคลเซียมสตรอนเชียมแบเรียมเรเดียมพวกนี้แล้วก็สีเหลืองๆตรงนี้ก็คือพวกโลหะ transition นะคะเออลืม แก๊สเนี่ยยังมีอีกเออเกือบแล้วไม่ละออกซิเจนฟลูออรีนคลอรีนนะคะพวกนี้ก็จะอ่ะแล้วก็ไนโตรเจนก็จะมีสิบเอ็ดตัวเนาะสีแดงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดที่เป็นแก๊สเนี่ยจะมีสิบเอ็ดตัว liquid จะมีแค่สองนอกนั้นเป็นของแข็งหมดเลยนะคะนอกนั้นเป็นของแข็งหมดเลยอ่ะมีเพื่อนเข้ามา บวรวิทย์อ่ะนะคราวนี้บนโลกของเราเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าธาตุบริสุทธิ์บนตารางธาตุส่วนใหญ่ก็มีสถานะเป็นของแข็ง ใช่ไหมคะแต่ละชนิดก็จะมีสมบัติทางเคมีกายภาพแตกต่างกันไปสมบัติเฉพาะตัวที่สำคัญที่เหมือนกันของของแข็งทุกชนิดก็คืออนุภาคมันอยู่ชิดติดกันมากอย่างมีมีระเบียบ จัดเรียงอยู่ในตำแหน่งที่แน่นอนเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ไหล เป็น non fluid นั่นเองรูปร่างคงที่ไม่สามารถไหลได้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมากกว่าของเหลวและแก๊สนะคะทำให้จุดเดือดจุดหลอมเหลวของของแข็งเนี่ยมันสูงนะคะแล้วก็อย่างเช่นนักเรียนลองนึกถึง ดินน้ำมันนะมันจะมีปริมาตรคงที่ที่อุณหภูมิและความดันหนึ่งแต่ถ้าสมมุติเราลองเอาดินน้ำมันไปวางกลางแดดร้อนๆเนี่ยดินน้ำมันมันจะขยายตัวใช่ไหมคะมันจะพองขึ้น นะคะมันมันไม่ได้พองขึ้นเนี่ยมันมันขยายตัวคือแรงยึดเหนี่ยวมันน้อยลงอนุภาคมันก็จะอยู่ห่างๆกันมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาบอกปริมาตรของสสารเขาจึงจะต้องบอกอุณหภูมิและความดันกำกับไว้ด้วยนะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับขนาดภาชนะที่บรรจุแปลว่าอะไรก็อย่างเช่นลูกอมเมื่อตะกี้เนี่ยแหละค่ะมันใส่ลงไปแล้วมันก็เป็นไงคงรูปของมันไม่ไม่ไหลไปตามภาชนะที่บรรจุไม่เหมือนกับของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ โมเลกุลของของแข็งเคลื่อนที่ไม่ได้แต่ก็สั่นสะเทือนได้นะคะเอ่อการสั่นสะเทือนหรือการไวเบรตเนี่ยของของของแข็งก็นำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของอะไรในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกสัญญาณอะไรต่างๆนะคะพวกนี้ คราวนี้มาดูถ้าเราจำแนกประเภทของแข็งเนี่ยตามลักษณะ การเป็นรูปผลึกแน่นอนว่าเอ๊ะของแข็งบางอย่างทำไมมันมีรูปผลึกนะแบบเพชรแบบเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมีรูปผลึกนะคะแล้วก็พวกน้ำตาลทรายอะไรแบบนี้แต่พวกพลาสติก แป้งโรยตัวค่ะ พวกคาร์โบไฮเดรตพวกเนี้ยทำไมมันไม่มีรูปผลึกมันก็ เกิดจากการจัดเรียงอนุภาคในระดับอะตอมของมันนั่นเองซึ่งของแข็งที่ไม่มีลักษณะเป็นผลึกเขาเรียกว่าของแข็งอสันฐานไร้รูปผลึก ไร้รูปผลึกนะคะเช่นแก้วอย่างเงี้ยค่ะพอลิเมอร์นะคะพวกยางพวกพลาสติกทั้งหลายแหละนะคะเขาบอกว่าสมบัติของมันจะเหมือนกันทุกทิศทุกทางเวลาเอา เอาแสงส่องไปเอาเอาเอ่อปืนเลเซอร์หรืออะไรเงี้ยยิงผ่านไปที่พลาสติกแก้วนะคะแสงที่สะท้อนออกมามันจะเหมือนกันหมดทุกทิศทุกทางไม่เหมือนกับของแข็งที่มีรูปผลึกถ้าสมมุติมุมเปลี่ยนนิดเดียวการหักเหเปลี่ยนและเหมือนเพชรเนี่ยมันทำไมจึงแบบ แวววาวมากๆนะคะอันนี้ก็เพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่เรียกว่า anisotropy ไม่เหมือนกันทุกทิศทุกทางสำหรับกรณีของเพชรนะคะแต่ถ้าของแข็งอสันฐานมันจะเหมือนกันทุกทิศทุกทางเหมือนกันหมดทุกทิศทุกทางเรียกว่าไอโซโทปีนะคะ จุดหลอมเหลวของของแข็งอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะคะไอ้พวกอะมอร์ฟัสเนี่ยพอได้รับความร้อนมันจะค่อยๆอ่อน ใช่ไหมอ่อนจากข้างนอกเข้าไปข้างในแต่ถ้าเข้าไมโครเวฟก็อาจจะอ่อนจากข้างในเข้ามาออกมาด้านนอกอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือนกับพวกผลึกพวกผลึกเนี่ยพออุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นจนถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บที่เป็นจุดหลอมเหลวของมันมันจะหลอมพรึบ ทันทีพร้อมๆกันเหมือน เวลาเขาทดสอบเอ่อ อะไรอะผงชูรสปลอมอะค่ะทดสอบผงชูรสปลอมอะค่ะเขาก็เอาช้อนเงินใช่ไหมคะเอาช้อนที่ทำด้วยเงินแท้ไปตักผงชูรสมาแล้วก็ไปลนไฟพอถึงอุณหภูมิสูง ถึงจุดหลอมเหลวของมันปุ๊บ ผงชูรสจะหลอมพรึบทันทีแต่ถ้าสมมุติมีสิ่งเจือปนอย่างเช่นเอาสารอื่นๆมาปนเนาะเอาเกลือมาปนอะไรเงี้ยมันก็จะหลอมไม่พร้อมกันอันนี้เราก็สามารถบอกได้ว่าผงชูรสเนี้ยมันปลอมนะคะมีสิ่งเจือปน นะคะอ่าอนุภาคเรียงตัวไม่มีระเบียบแบบแผนนะคะอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหม อ่ายางลบโฟมนะคะพลาสติกผงแป้งอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมนี่โครงสร้างของมันจะไร้ระเบียบบางทีก็หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรียงกันเห็นไหมคะแบบแตกต่างกันไปเนาะแต่ถ้าของแข็งที่เป็นผลึกหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า crystalline solid นะคะจะมีการจัดเรียงอนุภาคที่เป็นระเบียบแน่นอน แม้ว่าเราจะแบ่งของแข็งนั้นมาแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเศษเสี้ยวหนึ่งอ่ะมันก็ยังคงรักษาลักษณะรูปผลึกเดิมอยู่เหมือน เออชิ้นเนื้อของมนุษย์อะค่ะแม้ว่าเราจะเอามาแค่จิ๊ดเดียวใช่ไหมคะนิดเดียวระดับไมโครกรัมเลยนะเอาไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของคนนั้นทั้งทั้งร่างคนเลยเพราะว่ามันยังรักษาสภาพลักษณะรูปเดิมของมันอยู่ด้วย ดี เอ็น เอ อะไรพวกนั้นนะคะของแข็งที่เป็นผลึกเนี่ยผิวหน้ามันจะเรียบพื้นผิวทำมุมกันด้วยค่าที่แน่นอนนะคะจุดหลอมเหลวก็แน่นอนเป๊ะๆมีสมบัติไม่เหมือนกันทุกทิศทางเรียกว่า anisotropy ใช่ไหมคะความแข็งแรงทางกลและดัชนีหักเหอย่างสมมุติแกรไฟต์เนี่ยค่ะแกรไฟต์คือแกนดินสอหรือไส้ดินสอดำเวลานักเรียนเอาไปฝนฝนฝนกับกระดาษทรายหรือโต๊ะไม้เนี่ยมันจะเลื่อนหลุดได้ง่ายใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไปฝนในอีกทิศทางหนึ่งอะค่ะมันจะไม่หลุดออกจากกันได้ง่ายนะคะอันนี้ก็คือ การจัดเรียงตัวเนี่ยในทิศทางที่ต่างกันนะคะอ่ะคราวนี้การจัดเรียงอนุภาคของแข็งเนี่ยเขาจะเรียกว่า crystal lattice นะคะหรือระบบลูกบาศก์ cubic system มันก็จะมี สาม ลักษณะ มีแบบ simple cubic close pack นะคะเขาบอกว่าอนุภาคของแข็งจะอยู่ที่มุมทั้ง แปด ของลูกบาศก์นะคะ body center cubic close pack นะคะ บี ซี ซี นะคะพวกนี้อ่ามันจะมีที่มุมทั้ง แปด นะคะแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งนะคะอันที่สาม face center cubic close pack เอฟ ซี ซี อนุภาคของมันจะอยู่ที่มุมทั้ง แปด แล้วก็ผนัง หก ด้าน ภาพนี้ก็จะอยู่ในหนังสือในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เอ่ออย่างลูกแรกเนี่ยก็คือ simple เนาะ simple cubic close pack นะคะเขาบอกว่าอันนี้สมมุติว่าตัวเนี้ยเป็นเป็นลูกบาศก์ใช่ไหมคะเป็นลูกบาศก์ของมันอ่าเป็นลูกบาศก์ของมันเขาบอกว่าที่มุมมุมหนึ่งอ่ะจะมีแค่เศษหนึ่งส่วนแปดของลูกบาศก์นะคะเศษหนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดของลูกบาศก์อยู่นะคะเออเหมือนผ่าแตงโมผ่าครึ่งแล้วแต่ละครึ่งก็เอามาผ่าสี่อะค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือจะเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดใช่ไหมคะเศษหนึ่งส่วนแปดชิ้นเศษหนึ่งส่วนแปดคูณด้วยมุมแปดมุมใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคูณด้วยแปดเพราะฉะนั้นทั้งก้อนเนี่ยเออมันก็เลยเท่ากับ หนึ่งลูก simple cubic อ่ะหนึ่งลูกแต่พอมาเป็น body center body center ใช่ไหมคะอันนี้มันก็เป็นโครงสร้างแบบลูกบาศก์ ที่มุมเนี่ยที่มุมก็ยังคงมีเศษหนึ่งส่วนแปดคูณด้วย แปดมุมใช่ไหมคะก็คือได้หนึ่งเสร็จแล้วตรงกลางนักเรียนเห็นตรงกลางไหมมันมีเต็มเต็มลูกกับอีกหนึ่งลูกเพราะฉะนั้นหนึ่งไปบวกหนึ่งก็เลยได้เท่ากับสองลูกนะคะหนึ่ง unit ของ simple cubic จะเป็นหนึ่งลูกหนึ่ง unit ของ body center cubic เนี่ยจะเป็นสองลูกคราวนี้มาดู face center cubic เออ face center นะคะ ที่มุมทั้งแปดมุมก็จะมีเศษหนึ่งส่วนแปดลูก แปดมุมใช่ไหมคะตัดกันได้หนึ่งใช่ไหมแล้วที่ตรงกลางตรงกลางมีไหมไม่มีแต่จะมีที่ผิวหน้า กล่องหนึ่งกล่องเนี่ยมันมีหกหน้าใช่ไหมคะนักเรียนหน้าละครึ่งลูก หน้าละครึ่งลูกเหมือนผ่าแตงโมออกมาครึ่งลูกอะค่ะมันจะมีอยู่หกหน้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยหกหน้าหนึ่ง สามกลายเป็นสามรวมกันก็คือเป็นสี่เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการจัดเรียงตัวของของแข็งแบบ face center cubic เนี่ยจะมีความเป็นไงที่สุดหนาแน่นมากที่สุดนั่นเองนะคะแบบ simple cubic เนี่ยจะเป็นไงอยู่ห่างกันมากมีซอกมีซอนเพราะฉะนั้นอย่างเวลาที่นักเรียนเอ่อ ผสมคอนกรีตใช่ไหมคะแล้วก็เขย่าเขย่าเนี่ยบางทีเนี่ยก็คือเราต้องการให้มันจัดเรียงตัวเป็น face center cubic นะคะเป็นแบบนี้อ่ะคราวนี้ต่อไปเรามาดู นะคะจุดตัดบนโครงข่ายสามมิติเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าจุด lattice เนาะหรือ lattice point ซึ่ง เขาบอกแสดงส่วนย่อยของของแข็งที่จัดเรียงตัวซ้ำๆกันเรียกว่าเป็น unit cell ซึ่งมีเจ็ดแบบนะคะจริงๆมันก็จะมีพื้นฐานเนี่ยอยู่ด้วยกันเอ่อสามแบบแรกอะค่ะสามแบบแรกนะสามแบบแรกก็คือเนี่ยค่ะ simple cubic ด้าน A ด้าน B ด้าน C ยาวเท่ากันหมดมุมเบต้าอัลฟาแกมมาเท่ากันหมดเก้าสิบ พอมา tetragonal ใช่ไหมคะด้าน A ด้านฐานเนี่ยเท่ากันแต่ไอ้ด้านสูงเนี่ยไม่เท่าแต่มุมทุกมุมเท่ากับเก้าสิบพอมาเป็น orthorhombic orthorhombic อ่ะด้านแต่ละด้านเป็นไงที่ฐานนะไม่เท่ากันเลยด้าน A ด้าน B ด้าน C สูงไม่เท่ากันเลยสักด้านหนึ่งแต่มุมทุกมุมก็เป็นเท่าไหร่เก้าสิบพอมาเป็น rhombohedron มันก็คือ simple cubic ที่เอนไปเอนเบี้ยวไปนะคะพอมาเป็น monoclinic ก็คือ tetragonal ที่มันเป็นไงที่มันเบี้ยวไป พอมาเป็น triclinic ก็เป็น orthorhombic ที่มันเบี้ยวไปนั่นเองส่วน hexagonal เนี่ยจะเป็นเอ่อหกเหลี่ยมนะคะเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ด้านบนอ่ะเรียงกันเป็น layer เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะเป็น layer เป็นชั้นๆแบบนี้ซึ่งไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าการศึกษาของแข็งในระดับในระดับเซลล์นะคะซึ่งจะตอบโจทย์ที่ว่าเออทำไม ซีเมนต์เนี่ยมันถึงแข็งมันถึงแข็งแรงมันยึดเหนี่ยวกันด้วยระดับ lattice ระดับผลึกนั่นเองนะคะอ่ะคราวนี้ถ้าเราจำแนกของแข็งเนี่ยนะคะที่มีลักษณะผลึกเมื่อกี้เราบอกว่าของแข็งถ้าจำแนกตามรูปผลึกได้เป็น amorphous ใช่ไหมไร้รูปผลึก กับมีรูปผลึกก็คือ crystalline คราวนี้พวกที่มีผลึกก็จำแนกออกเป็นสี่แบบนะอันที่หนึ่งคือผลึกโมเลกุลพวกนี้จะระเหิดง่าย แรงยึดเหนี่ยวจะน้อยเช่น แนฟทาลีนรู้จักไหมแนฟทาลีนภาษาชาวบ้านเรียกลูกอะไรที่เอาไปใส่ตู้เสื้อผ้ากันแมงสาบ ลูกอะไรคะ แนฟทาลีน ลูกอะไร
ลูกเหม็นนะครับ
เออลูกเหม็นนั่นเองลูกเหม็นนะคะอ่าหรือไอโอดีนที่อยู่ในเกลือสมุทรนะคะเกลือที่มาจากทะเลพวกนี้มันมันระเหิดได้ง่ายอย่างเวลาเราไปนั่งริมเลเราจะรู้สึกว่าเออทำไมตัวเราเหนียวก็เพราะว่าของแข็ง ในเกลือเนี่ยมันระเหิดมาแล้วก็มาจับอยู่ที่ผิวหนังแล้วทำไมมันมาจับที่ผิวหนังเพราะผิวหนังเรามันจะมีน้ำมัน ใช่ไหมคะเหมือนหน้ามันๆเนี่ยขับรถฝ่าไปในฝุ่นฝุ่นติดเต็มหน้าเลยแบบนั้นนะคะอันนี้ก็คือพวกผลึกโมเลกุลหรือพวกน้ำแข็งแห้งน้ำแข็งอย่างเงี้ยค่ะนะคะน้ำแข็งแห้งไอโอดีนพวกนี้ระเหิดง่ายอันที่สองพวกนี้ไม่ระเหิดเลยพวกผลึกโคเวเลนต์ร่างตะข่ายนะคะพวกนี้เนี่ยจะมีความแข็งแรงมากจุดหลอมเหลวจุดเดือดสูงมากเช่นเพชร แกรไฟต์อัญมณีนะคะอัญมณีเนี่ยก็มาจากพวกคอรันดัมพวกนั้นพวกแร่ต่างๆนะคะ ผลึกโลหะหรือ metallic crystal นะคะพวกนี้จะ ยึดเหนี่ยวกันด้วยไอออนบวกกับทะเลของเวเลนซ์อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ได้ทั่วทั้งก้อนโลหะเพราะฉะนั้นผลึกโลหะมันจึงเป็นไงมีความเหนียวนำไฟฟ้าเพราะอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ได้ว่องไวนะคะมีเคาะมีเสียงดังกังวานแบบนั้นนะคะ อ่า เช่นพวกอะไรโพแทสเซียมนะคะโซเดียมโลหะทั่วไปที่รู้จักกันว่าเหล็กเงินสังกะสีทองแดงทองคำนะคะผลึกไอออนิกพวกนี้หรือ ionic crystal อันนี้จะยึดกันด้วยประจุบวกไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบนะคะไอออนบวกก็จะเป็นไอออนบวกของโลหะ ส่วนไอออนลบก็จะเป็นไอออนลบของอะโลหะพวกนี้เวลาเป็นของแข็งเนี่ยมันก็แข็งจริงนะแต่เปราะ นะคะแข็งแต่เปราะตอนเป็นของแข็งเนี่ยไอออนบวกประจุบวกกับประจุลบเนี่ยหักล้างกันหมดหักล้างกันหมดอย่างเช่น Na บวกโซเดียมไอออนหักล้างกับ Cl ลบเนี่ยเหลือศูนย์ตอนเป็นของแข็งก็เลยไม่อะไรไม่นำไฟฟ้าแต่พอเอาไปหลอมประจุบวกประจุลบแยกจากกันและกลายเป็นอะไรคะกลายเป็นเหมือนตัวนำไฟฟ้าก็จะสามารถนำไฟฟ้าได้เช่นเกลือแกงด่างทับทิมพวกนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าด่างทับทิมมีโพแทสเซียมเนาะอยู่ในตัวของมันโพแทสเซียมเนี่ยเป็นโลหะอัลคาไลที่ว่องไวต่อปฏิกิริยามากลองเอาด่างทับทิมมาวางบนกระดาษนะคะกระดาษเนี่ยมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลเหมือนเหมือนมันไหม้อะค่ะเพราะว่ามันลุกไหม้ได้เองการลุกไหม้อะจะต้องประกอบด้วยเชื้อเพลิงใช่ไหมคะแล้วก็ออกซิเจนนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสารอันตรายนะคะด่างทับทิมเก็บไว้ให้ไกลจากมือเด็ก คราวนี้มาดูอัญรูปอัญรูปเนี่ยมันเป็นสิ่งพิเศษของของแข็ง นะคะคุณสมบัติทางเคมีเหมือนกันเป๊ะเลยแต่เพียงแค่รูปร่างหน้าตาแตกต่างกันอย่างเช่นเพชรแกรไฟต์ฟูลเลอรีนมันคือคาร์บอนค่ะนักเรียนมันคือคาร์บอนเหมือนกันหมดคุณสมบัติทางเคมีเหมือนกันแต่หน้าตามันช่างเป็นไงกันเหลือเกิน ต่างกันใช่ไหมคะนักเรียนเพชรก็ใสแวววาวทั้งทั้งที่มันเกิดจากคาร์บอนส่วนแกรไฟต์ดำปิดปีเลยหรือกำมะถันมีสองอัญรูปคือรอมบิกและมอนอคลินิกรอมบิกเนี่ยจะใช้ประโยชน์นะคะอย่างเช่น <coughs> เอากำมะถัน มาคลุกข้าวให้หมากินเพื่อรักษาโรคพยาธิในสุนัขหรือเอามาเช็ด ที่ตัวไก่ใช่ไหมคะเพื่อกำจัดโรคเห็บไร ต่างๆในไก่นะคะฟอสฟอรัสอย่างเงี้ยค่ะฟอสฟอรัส ถ้าอยู่ในปุ๋ยเนี่ยก็ถือว่าอันตรายนะนักเรียนฟอสปุ๋ยบางชนิดเนี่ย เออมันเป็นวัตถุระเบิดได้นะมีรูปมีฟอสฟอรัสขาวฟอสฟอรัสแดงแล้วก็ฟอสฟอรัสดำคราวนี้เห็นไหมอัญรูปทำให้ลักษณะทางกายภาพต่างกันแต่ทางเคมีเหมือนกันนะ อ่ากำมะถันมีสองอย่างใช่ไหมรอมบิกกับมอนอคลินิกนะคะก็จะมีกำมะถันหนึ่งอะตอมเออหนึ่งโมเลกุลจะมีแปดอะตอมกำมะถันใช้อักษรย่อของธาตุคือตัว S ใช่ไหมคะ เอส แปด แบบเนี้ย อ่าอันซ้ายนี่คือรอมบิกอันขวาเนี่ยคือมอนอคลินิกจริงๆมีอีกอัญรูปหนึ่งก็คือกำมะถันพลาสติกนะคะพวกนี้ไม่ไม่มีลักษณะเป็นเป็น amorphous แต่เรากำลังพูดถึงผลึกไงมันก็เลยมีรอมบิก กับมอนอคลินิก นะคะฟอสฟอรัสขาวแดงดำใช่ไหมฟอสฟอรัสหนึ่งโมเลกุลจะมีฟอสฟอรัสอยู่สี่อะตอมเห็นไหมเนี่ย P อยู่ที่หัวพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะ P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  นะคะพอหนึ่งพีระมิดมาจับกันสามอันกลายเป็นฟอสฟอรัสแดงแต่พอฟอสฟอรัสมาจัดเรียงตัวกันเป็น layer แบบนี้เออกลายเป็นฟอสฟอรัสดำซึ่ง เออฟอสฟอรัสก็นิยมเอาไปทำวัตถุระเบิดนะคะอันนี้คือเด็กในอิสราเอลที่โดนระเบิดฟอสฟอรัสนะคะผิวหนังจะเป็นสะเก็ด แบบเนื้อหายอ่ะค่ะนักเรียนเนื้อหายไปเลยนะคะเป็นแบบนี้โชคดีที่เราไม่ได้เกิดในประเทศที่มีสงครามกลางเมืองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ ฟอสฟอรัสแดงอันนี้นักเรียนอาจจะคุ้นหัวไม้ขีดผิวกล่องไม้ขีดอะค่ะ กลิ่นของฟอสฟอรัสจะเฉพาะตัวเลยเวลาใครจุดไม้ขีดเนี่ยพอได้กลิ่นเรารู้เลยใช่ไหมว่าเนี่ยใครกำลังจุดไม้ขีดนั่นคือกลิ่นของฟอสฟอรัสแดงนั่นเองส่วนฟอสฟอรัสดำนี่จะเสถียรที่สุดนะคะอ่า ก็นิยมเอาไปใช้เป็นโลหะในการนำไฟฟ้านำความร้อนอะไรพวกนี้นี่คืออัญรูปของคาร์บอนนะคะอันซ้ายนี่ก็คืออะไรคะ แกรไฟต์แกนดินสอไส้ดินสอพวกถ่านคาร์บอน activate นะคะจะเป็นตัวซ้ายอันกลางเนี่ยแหละค่ะคือเพชรและอันขวานี่ก็คือฟูลเลอรีนหรือบักกี้บอลซึ่งนิยมเอาไปทำพวกยานะคะในการดูดซับสารพิษต่างๆนะคะอ่า เห็นไหม ของแข็งเปลี่ยนสถานะได้เมื่อถึงอุณหภูมิหนึ่งใช่ไหมก็คือมันก็จะมีการหลอมเหลวอย่างเช่นช็อกโกแลต หลอมเหลวใช่ไหมแต่ส่วนมากเราเรียกว่าช็อกโกแลตละลายคำว่าละลายในทางวิทยาศาสตร์หมายถึงต้องมีตัวทำละลายไปละลายอย่างเช่นเอาน้ำไปละลายเกลืออย่างเงี้ยเรียกว่าเกลือละลายน้ำแต่ช็อกโกแลตเนี่ยเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของเหลวไอศครีมเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของเหลวเนี่ยเราเรียกมันหลอมเหลวเนาะภาษาภาษาวิทยาศาสตร์เวลาอยู่ในห้องแลบอาจจะต้องใช้อีกคำหนึ่งแต่ว่าเวลาอยู่ข้างนอกทั่วๆไปเราก็ใช้ภาษาชาวบ้านทั่วไปอย่างเช่นเออเราเราเรียนฟิสิกส์เราเรารู้ว่ามวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมแต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าน้ำหนักเราก็เรียกน้ำหนักตามไปแต่พออยู่ในห้องแลบในห้องเรียนเราก็จะต้องรู้ว่าอะไรมีหน่วยเป็นอะไรนะคะ การหาจุดหลอมเหลวของของแข็งเนี่ยจะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ใช้ทดสอบความบริสุทธิ์ของของแข็งเพราะของแข็งเนี่ยจะมีจุดหลอมเหลวที่แน่นอนอย่างเช่นน้ำอ่ะ เออมันจะกลายเป็นน้ำแข็งจะกลายเป็นน้ำก็คือที่อุณหภูมิเท่าไหร่คะศูนย์องศาเซลเซียสใช่ไหมในทางกลับกันน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งก็คือที่ศูนย์องศาเซลเซียสเช่นกันแต่ทิศทางของพลังงานความร้อนมันต่างกันนั่นเองสมบัติที่สำคัญอีกอันนึงก็คือการระเหิด อย่างเช่นเวลาเราไปซื้อไอศครีมไอติมเนี่ยเราก็จะได้น้ำแข็งแห้งมาพอเอามาวางในอากาศด้านนอกออกออกนอกห่อกระดาษปุ๊บมันก็จะระเหิดกลายเป็นแก๊สทันทีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกของแข็งที่ระเหิดง่ายๆเช่นแนฟทาลีนการบูนเมนทอนพวกนี้ค่ะน้ำแข็งแห้งนะคะอันนี้ก็คือสมบัติของของแข็งนะคะทางกายภาพคราวนี้สภาพยืดหยุ่นของของแข็งเดี๋ยวเราจะคุยกันในสัปดาห์หน้านะคะ elasticity ก็คือเนี่ยค่ะจะมีเรื่องของโมดูลัสของยางความเค้นความเครียดนะคะมาเกี่ยวข้องและจะเป็นเรื่องการคำนวณเนาะจะเป็นการคำนวณ อ่ะ โอเค วันนี้ก็พูดเฉพาะในส่วนนี้ไปก่อนเนาะในส่วนของสมบัติทางกายภาพและทางเคมีเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาคุยถึงเรื่องการคำนวณนะคะ